อันนี้คือไข่ของพระ ซื้อแล้วทุกคนแคบหมู อันนี้คือเผ็ดสูงสุดเลยนะทุกคน Hola สวัสดีค่ะทุกคน เรากับพี่เป้ยังคงอยู่ที่เมือง Chinchón นะคะ แล้วก็ตามสัญญานะคะว่าเทปนี้เราจะพาเที่ยวในส่วนของตลาดยุคกลางนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่ เห็นไหมคะ <laughs> เอ้าจะมากัดนิ้วพี่เป้ ซึ่งตลาดยุคกลางของที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างขายของประเภทไหนนะคะ เดี๋ยวตามเรากับพี่เป้ไปช้อปปิ้งกันเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เรามาดูกันที่ร้านแรกนะคะอ๋อขายเคสมือถือทุกคนทำมาจากไม้ นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น iPhone เนาะ Samsung ก็มี เป็นมาจากไม้นะทุกคนนี่ดูอย่างนี้เห็นไหมสวยเนาะ แล้วก็นาฬิกาก็ทำมาจากไม้เช่นกันเนาะนี่เห็นไหม นาฬิกานี่30 ยูโรนะคะ นาฬิกาข้อมือ อุ้ยอันนี้เป็นเทปคาสเซ็ตเก่า คาสเซ็ตเทป อันนี้เป็นเทปคาสเซ็ตเก่านะคะ เขาทำเป็นกระเป๋าตังเนาะหรือกระเป๋ารูดซิปอะดู ทุกคนเราได้ยินเสียง เดี๋ยวเราไปดูกันเผื่อเขามีขบวนอะไรกัน เดี๋ยวค่อยพาเที่ยวต่อนะ ว้าว
Try.
ฮะ
Try.
นี่นะคะ เป็นตลาดยุคกลางก็ต้องมี หน้ากากเกราะแล้วก็พวกมีดดาบขายนะคะ เป็น prop ประกอบเนาะ น่าได้น่าได้ อันนี้ก็จะเป็น ร้านขายของเล่นนะคะ นี่ ทุกคนดู อันนี้เป็นจากกาแฟนะคะ ใช้กาแฟวาดนะคะ 10 ยูโร แล้วก็คนขายก็จะแต่งชุดยุคกลางนะคะ นั่งร้อย อันนี้เหมือนเขาดูดวงเลยอะ ร้านนี้เป็นร้านทำเหรียญนะคะ ทุกคนเริ่มแรกก็เลือกก่อนว่าจะเอาเขาเรียกว่าอะไรนะจะเอาโลหะประเภทไหนนะคะ แล้วก็มาเลือกลาย
Cuidado que no la vaya a dar con una de 2 euros, ¿eh?
นะ คะ
A mí me pasa en el bar de mi pueblo.
แล้ว คนนี้นะคะ เขาจะเป็นคนทุบ
Llego ahí la moneda y le doy y me dice al día siguiente, niño, que me has pagado una moneda esta que no sirve.
เหรียญ แล้วก็ไม่ใช่คนทุบเหรียญสิเป็นคนที่จะ ทำเหรียญนะคะ
Le vamos a meter la monedita, la vamos a acuñar por dentro los metales, ¿vale, chicos?
นี่เดี๋ยว ดูวิธีการทำ นะคะ
Y este traiga en el troquel, le bajaremos lentamente y ya luego le vamos a poner otro encima que grabará ya.
เขาจะต้องสั่นกระดิ่งก่อน1ครั้ง ตุ่ม ง่ายมากเลย เขาตั้งชื่อร้านว่าเหรียญแห่งความโชคดีนะคะ นี่ คนตอนนี้แดดออกแล้วนะคะ <laughs> แสงเปลี่ยนแดดออก นี่ยังเดินไม่ครบนะทุกคนได้แค่ครึ่งเดียว แต่ว่าเราจะเว้นบางร้านนะคะ เพราะว่าบางร้านเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันเนาะว่าเป็นเครื่องประดับแล้วก็เป็นสร้อยแหวนต่างหูอะไรที่มันคือมันเหมือนกัน เราจะพยายามเลือกร้านที่มีอะไรแตกต่างเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อว่ามีอะไรนะพี่เป้ ร้านนี้ละรีบเลย <laughs> ดูซิร้านอะไรเห็นรีบจัง ว้าว <laughs> ที่แท้เป็นร้านตุ๊กตาเพลย์โมบิลนั่นเองนะคะ นี่จะเป็นสบู่ลาเวนเดอร์นะคะ ทุกคน
Luego tiene nuestra web.
ดูคนขายใส่ชุดยุคกลาง อันนี้เป็นเหมือนสารส้มบ้านเราเลย
¿Qué cuesta? ¿Cuesta lo mismo el de bote que el otro?
เหมือนสารส้มทารักแร้บ้านเราเลย ดูนี่เหมือนสารส้มเลยจริงๆ คือตลาดเนี่ยเขาขายทั้งวันนะคะ ขายตั้งแต่เช้ายันมืดเลยนะคะ ยันปิด แล้วก็มันเป็นตลาดที่เขามีงานอยู่2วันนะคะ นี่อันนี้เป็นหนังแบบโบราณเลย นี่ทุกคน
Sí, porque si no
อันนี้เป็นเหมือนเขาที่เขาเผาเนาะ แล้วก็เป่า เหมือนสมัยก่อน รองเท้าน่ารักมาก
Tienes dúas.
จำได้ไหมเทปที่แล้วที่เราบอกว่าของดีของที่นี่ที่จะต้องซื้อนะคะ ก็คือกระเทียมนั่นเองนะคะ ที่นี่เขาจะมีกระเทียมขาย ขายเท่าไหร่อ่ะกระเทียม อาโคกอร์โด กระเทียมอ้วน กระเทียมใหญ่ 2.50 ยูโร in one pack เหรอ 2.50 ยูโร ก็ตีประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ 78 ประมาณนั่นแหละประมาณเกือบร้อยประมาณหนึ่งเกือบร้อยนะคะ ตอนนี้ดีหน่อยนะคะ แดดออกแล้วอยู่ดีแดดก็ออกเฉยเลยอ่ะ <laughs> คืองงมาก จากที่มืดๆครึ้มๆมาตั้งแต่เช้านะคะ แล้วตอนนี้ก็แดดออกเรียบร้อยแล้ว ก็ทุกคนก็จะได้ช้อปปิ้งกันอย่างสนุกสนานนะคะ นี่คือร้านขนมปังนะคะ ที่พี่เป้เขาจะซื้อไปฝากพ่อกับแม่เขานะคะ มีคนต่อแถวเยอะแยะเลย ก็เป็นขนมปังพื้นเมืองที่นี่เนาะ จะถึงคิวเราแล้วนะคะ ที่จะซื้อขนมปังนี่ ร้านนี้นะคะ ก็คือเพิ่งจะรู้ความหมายนะว่าที่คนต่อแถวเยอะๆนะคะ เพราะว่าร้านนี้มีขนมปังที่เป็นขนมปังแบบเขาเรียกว่าอะไรพื้นเมืองอ่ะ ขนมปังแบบที่ใครมาจะต้องซื้อนะคะ อันนึงนะคะจะเป็นขนมปังที่เขาตั้งชื่อว่าเป็นนมแม่ชี นมหมายถึงนมเหมือนแบบเต้านมเนาะเต้านมจริงๆนะของแม่ชี ส่วนอีกอันนึงจะเป็นไข่นะคะ เป็นไข่แต่ว่าอะไรของพระก็คือผู้ชายนั่นแหละก็คือทำนองนั้นน่ะเนาะก็เดี๋ยวเราจะลองซื้อดูนะคะ แล้วว่าหน้าตามันเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวถึงคิวเราแล้วจะเข้าไปแล้วเนาะ นี่ <laughs> พี่เป้
Aquí.
<laughs> พี่เป้ทะลึ่ง นี่นะทุกคนอันนี้เขาบอกว่าเป็นนมแม่ชี เหมือนไหมเหมือนไหม <laughs> เหมือนไหม ก็คือจะมีหัวจุกด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะชิมหน่อยนึงเนาะ
Ja.
อร่อยนะนาตะ
Oh.
<laughs> ส่วนอันนี้นะคะ
Oh.
นี่ อันนี้คือไข่ของพระนะคะ <laughs> ก็เข้าใจตั้งชื่อเนาะ ก็มันจะดูคล้ายๆกันเนาะ เดี๋ยวเราจะชิมดู อันที่เป็นไข่ของพระเนี่ย คือรสชาติมันเหมือนขนมปังทอด ขนมปังทอดบ้านเรา แล้วก็ส่วนที่เป็น อะไรนะ นมแม่ชีเนี่ย <laughs> ก็เหมือนขนมปัง ก็คือเหมือนขนมปังทั่วๆไป เห็นน้ำตาลเยอะแบบนี้เนาะ แต่ว่าแต่รสชาติไม่หวาน ไม่หวานมากเกินไป แล้วบังเอิญว่าเราเป็นคนชอบกินครีมมากๆไง เราก็เลยให้ใส่ครีมเยอะๆ ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้ทั้งสองอย่างเลย ก็ใครมาเมือง chinchón นะคะ ห้ามพลาดนะคะ แถวอาจจะต่อยาวนิดนึงนะ แต่ว่าอร่อย อร่อยจริงๆชอบ ชอบ อร่อย อร่อย ทุกคนเรามาอยู่ในส่วนของตลาดนะคะ ที่เป็นในส่วนของกินนะคะ โอ้ยน่ากินมากเลย ดู น่าอร่อยมาก อันนี้ส้มเป็นส้มเลยอ่ะทุกคน ร้านขายชีสนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพวกแฮมไส้กรอกต่างๆนะคะ
Puede ser variado.
โอ้ยอันนี้น่ากินจังเลย อันนี้เป็น ขนมหวานนะ คือที่เมืองนอกที่ฝรั่งเขาจะขายกันแบบนี้เลยนะคะ
100 gramos, ya la cantidad que quieras poner.
เนี่ยก้อนใหญ่ๆ เส้นยาวๆ ใหญ่ๆ อย่างนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหม มีหลายรสชาติเลย สีสวยๆ น่ากินทั้งนั้น เจอของโปรดของเรา อุ้ยดูเขาทำอะไรเนี่ย ดู อ๋อ ไม่เคยเห็นอ่ะ แล้วเขาทำอะไรอ่ะ เป็นบล็อก เป็นบล็อก แล้วก็ เนี่ยใช้เครื่อง อ๋อ แล้วหน้าตามันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน อันนี้เป็นเหมือนพวกพริกต่างๆนะ
And you can read how many picante.
คะ อุ้ยอยากรู้จังว่าจะเผ็ด ขนาดไหน
Wanna try? ¿Quieres probarlo?
จะเผ็ดสู้พริกไทยได้หรือเปล่า เรามาลองของเผ็ดกันไหม ไอ้ตรงป้ายข้างหลังเนี่ยมันเป็นบอกระดับความเผ็ดนะคะ มีเผ็ดระดับ2 3 4 5 จนถึงสูงสุด เลย
Ahora te elige cuál quieres.
Pica mucho, ¿eh? Muy picante, ¿eh?
เขาบอกว่าเผ็ดมากๆนะคะ อันนี้ที่เราจะชิม อันนี้คือเผ็ดสูงสุดเลยนะทุกคน
La capsaicina pura.
เผ็ด
Venga.
คือมันเป็นเผ็ด แต่ว่าของเรามันจะมีเผ็ดได้มากกว่านี้ มันเป็นเผ็ดสูงๆเขาแต่มันเป็นเผ็ดระดับกลางของเรานะทุกคน
¿Tú lo has soportado bien?
Bien, porque me encanta Tailandia picante.
Pero es que en Tailandia el picante. <laughs> Venga, gracias.
<laughs> Gracias. Sardinas อ๋อเหมือนปลาทู อันนี้เป็นปลามาจากไอซ์แลนด์นะคะทุกคน อันนี้ก็ของหมักของดองนะคะ ของคนที่นี่เขาก็ชอบกินของหมักของดองนะคะ แคบหมูใหญ่มากทุกคน น่ากินมาก ซื้อแล้วทุกคน แคบหมู อร่อย อร่อย เมื่อกี้ชิมละ น่าจะเป็นเหมือนพวกเครื่องเทศเนาะ เขาบอกอันนี้ทำให้เลิกบุหรี่ได้จริงเหรอ แต่กลิ่นแรงจริงทุกคน คือหลังจากเราไปชมตลาดยุคกลางมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปชมเขาเรียกว่านะการโชว์เนาะ การแสดงโชว์ของ อัศวิน เหมือนเขาเรียกว่าการต่อสู้ของอัศวินในสมัยยุคกลางนะคะ ที่เขาจะมีขี่ม้าแล้วก็มีต่อสู้นะคะ ก็เรายังมีเวลาเนาะ เราก็จะเดินดูตลาดไปเรื่อยๆ เขาจะมีไปจนถึงสุดตรงนั้นนะคะ ที่จะเป็นลานที่จะใช้ การแสดงการประลองการแข่งขันเนาะ ตอนนี้เรามาถึงสนามแล้วนะคะ สนามประลองอัศวินเขาจะประลองกันนะคะ เราต้องรอกันนิดนึงเนาะ มาถึงช้าไปนิดนึงเลยไม่ได้อยู่แถวหน้าเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ดูนะคะว่าเขามีการแสดงแบบไหนค่ะ เลิกแล้วทุกคน <laughs> คือการแสดงไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าดูแล้วมันน่าเบื่อแล้วมันอากาศมันเริ่มหนาวแล้วด้วย ตอนนี้เราสองคนต้องเดินทางกลับแล้วนะคะ เพราะว่าดูเห็นไหม ฟ้ามืดครึ้มแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะ ก็พอจะรู้จักเมือง chinchón มากขึ้นเนาะว่าเมือง chinchón เป็นแบบไหนแล้วก็น่ารักแบบไหนนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีโอกาสนะคะ ก็มาเที่ยวมาเดินตลาดนะคะ เราว่าตลาดโอเคเลยอ่ะมันเพลินตาเพลินใจแล้วก็คนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้เราสองคนต้องกลับบ้านแล้วนะคะ ครั้งหน้าเราจะมีอะไรมาฝากให้ชมกันอีกติดตามด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้วนะ บ๊ายบาย
Adiós.
Adios.